<Wow. S 2> ว้าวปวดปวดปวดเอ้ยปวดปวดเช้าปวดเย็นปวดขนาดเป็นเม่นโอ,โ,โ,อโ,โ,โอ้โหโอ้โหคุณเฉาโกวย้โหน่าเห็นใจเนาะเพศแม่เนี่ยลุงนะบอกแล้วว่าไอที่มดลูกนะก็คือห่วงแห่งจักรวาลนครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นเจ้าของจักรวาล ก็ <g ül> จะช่วยได้ <c oughs> ไม่ให้ปวดประมาณนั้นนะ <c oughs> ดีมา้เละ, <c oughs> ะว่าเราคิดไปได้เล่นไปแลยนะปวดประจำเดือนแบบอ้วกสามสี่ครั้งจะเป็นลมเย็นวูบนะจากเท้าขึ้นมาถึงหัวเลยค่ะถึงขั้นโอ้โหแทบจะลมถึงยืนเลย Mm hmm. ผู้กลุ่มชะตากรรมของโลกนะเพศแม่ช่วยเข้าใจนิดนึ่งครับท่านจำไม่หน่อยให้เป็นภาษาลุงนะเพศแม่เนะี่ยคือผู้กลุ่มกลุ่มกลุ่มชะตากรรมของโลกนะเอาดูสินี่คือภาษาลุงนะไม่เปลี่ยนคำพูดนะที่ว่านะนะ เมื่อเวลาไปเจอย์โจยที่วันนี้ต่ทั้งไม่จะช่วยได้เอาคอยดูนะนะครั้งต่อไปนะเวลาปวดทุกเดือนเมื่อเขื่อนจะพังมันพังมาแล้วมันก็โอเคมันก็ดีเป็นลำดับไอ้ที่มันจะพังเนี่ยเช่นว่าสามวันจะพังแล้วนี่ยเนียเนี่ยด้วยเพียงสามวันเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะครับหรือบางทีก็ขณะที่เริ่มพังเนี่ยโอ้โหหนักข้อเลยเกินเพราะอันว่า เจ็ดวันให้เขาเลยลเจ็ดวัน <c oughs> ในในในหนึ่งรอบที่เข้ามาเนี่ยคือปั่นปนคนที่ปันปป่นปนปั่นปนจริงครับผมเลยที่น่าเห็นใจจริงๆครับอาะมาถึงตรงนี้ลุงองาเทว์เอนิจีดูซิว่าจะช่วยนะคุณเฉากล้วยไม่ให้มันเกิดเป็นดังที่อธิบายมาหรือไม่ก็เป็นคำถามเนาะนั้นก็รอเดือนต่อไปนะคะ อย่าลืมทําตามคำบอกนะพร้อมอยางค้าถ้าพรองแล้วบทบาทดีลาของลุงหนึ่งยังไงยังไงก็ต้องใช้น้ําครับน้ําทุกหยดเป็นยานึกซะว่าลุงหงอคือน้ําอย่าคิดมันมากเออกลืนน้าไปในท้องไปว่าลุงหงอกนอนอยู่ในท้องนนะ่น่ะคิดอย่างนั้นมันาง,ง่ายดีความเป็นจริงไม่เป็นจริงอย่าไปสนใจแต่ความคิดมันไปแล้วโอเคไหมครับในการที่จะให้ลุงหงอเข้าไปอยู่ในสวนที่มันปลอเรียกว่ามดลูกนะ ดีนะครับโอเคนะเข้าใจตรงกันนะไม่เสียหายหรอกที่คิดแค่นี้มันไม่สูญเสียแต่ประการใดแต่สิ่งที่เพศแม่จะได้รับทุกคนทุกท่านนะครับก็คุณเฉากล้วยเป็นตัวอย่างขนาดนี้โอเคพร้อมนะเริ่มต้นกาน้ำเดิมเลยจับมายกใส่ตึงๆๆๆๆจะให้ดีอมไว้ก่อนนะ,ะนสูนชทาลกัศสูตรให้ใจเข้าไปทางจมูกครับท่าน ปุ๊บเข้าไกลืนทั้งน้ำและลมเข้าไปในช่องท้องเพื่อที่จะไปถึงมันจะถึงมันเองครับมืลบหลับหลับแล้วค่อยกดก้อมอย่าลืมครับกลั้นก่อนนะครับก้มเขมเหท้องกอดตามครับท่านกดให้มันหน่วงให้มันเหนียวนึกถึงน้ำที่เคลื่องไปนะครับนู้สึกว่ามันเป็นลุงหงอกก็แล้วกันเออ นึกแค่นี้ไม่ได้สูญเสียอะไรนะครับเสร็จแล้วก็นิ่งเอาไว้ที่มันเคยปวดนะประมาณสักครึ่งนาทีก็ได้แค่เนี้แล้วก็ยืดตัวครับท่านอ่าว่าแล้วก็ผายเลยผายไหล่บิดตัวซ้ายขวาเป็นขกควายขิดเลยทีเนี้ยเป็นลิงเลยอย่างนั้นขึ้นท้องฟ้าจำลองหน่อยนะตึงนตะังตึงนตังอ้าวสักตั้งหนึ่งว่าแล้ว ถ้ามันเกิดผลนะครับขนลุกขนพองจอเลยนะไอ้ลุงจะบอกว่าซุปปร์ชารงหวะนี้นะครับชาร์จคือการให้ใจทดเฉยครับอากาศเป็นยาทําอยู่แค่นี้นะครับเสร็จแล้วรอบที่หนึ่งผ่านไปถ้าสนใจรอบที่สองก็สองชั่วโมงผ่านไปก็อีกทีนึงเช้าเย็นก็ว่าได้จะให้ดีเช้ากับเย็นครับท่านนะมันไม่รบกวนการงาน,งานหรอกนะ ทำไปฮะหลักการมีอยู่แค่นี้แต่เสียงลุงเนี่ยสำคัญนะ